I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM in the
ครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาฮะวันนี้ก็มาอยู่ในค่าย PG ผมวันนี้ขอมาลุย Egypt Book of Mystery ครับผมเทพลานุบิสของเราเองนะคุณผู้ชมมาครับผมก็อย่างที่บอกไว้เลยคุณผู้ชมก็ไม่น่าไม่ทำตามครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อมาฮะวันนี้จะไปยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผมวันนี้ก็มาเป็นแบบ ซื้อฟีเจอร์กันเหมือนเดิมคุณผู้ชม ไม่ต้องอะไรมากมายครับผม <laughs> พอดีขี้เกียจปั่นครับผมวัยรุ่นใจร้อนฮะมาวันนี้ก็พกมาที่ 8,000 คุณผู้ชมมาครับผม เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า ก็ฝากไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันเด้อ ไปไม้แรกคุณผู้ชม ขอตึงๆ ไปฮะเกมนี้ก็ไม่เข้ามาเล่นนานแล้วนะคุณผู้ชม เทพลานุบิส หลายท่านก็น่าจะรู้จักกันบ้างแล้วผมไม่ขอพูดอะไรมากมายแล้วกัน มาไม่รู้จะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ ขอแบบเรียกเอาเปลี่ยนเป็น A อย่างนี้สวยดีครับมาคิวมาแถว3ฮึบโอ้โห ไปฮะลุยกันต่อ9รอบคุณผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับ IB8 กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม จัดไปฮะ โอ้ยทำไมดูเงียบๆวะเนี่ย เอ้ยใช่หรือเปล่า เจมาแถว2สวยๆเพื่อนโอ้โห คิวมาอะไรขนาดนั้นมัน <laughs> โอ้โห ก็สำหรับใครที่เอ้าเฮ้ยโอ้โหช็อตนี้ 5K เลยเหรอ โอ้โหสวยจัดคุณผู้ชมมาไงวะเนี่ย ไปลุยกันต่อฮะก็สำหรับใครที่อยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครหรือไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อ ไปฮะรอบสุดท้ายคุณผู้ชม ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่สวยฮะมา10มาแถว3ดิโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวมาลุยกันต่อคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคฮะ ยังสวยอยู่ ไปขออัปเดตเลยแล้วกันคุณผู้ชม เฮ้ยสูงสุดมันได้เท่าไหร่วะ ได้ประมาณนี้ละมั้งไปคุณผู้ชมลุยฮะ ลุยกันต่อในไม้ที่2ครับผมรับชมความบันเทิงเท่านั้นเด้อ ขอเลือกเป็น 15-1 แล้วกัน มาฮะ เดี๋ยวไปดูกันฮะไม้ที่2จะเป็นยังไงคุณผู้ชม ไหลไป โอ้โห ไปฮะ เฮ้ย โห15หมุนขอไหลๆหน่อยดิ ขอไหลๆหน่อยดิขอเพิ่มตัวคูณหน่อยดิ สวยฮะคาถามาจังหวะนี้ยังไงโอ้โหไปลุยกันต่อคุณผู้ชมเกมยังไม่จบฮะ10มา เอาอีหยังวะ เฮ้ย เจสวย เชไปวายมาได้อยู่เอาสวยจัด สวยจัด ไป9รอบลุยกันยาวๆฮะ สวยมา อะไรก็ได้ขอไหลไว้ก่อน ขอไหลตัวคูณไว้ก่อนตอนเนี้ย ไปฮะ เอมาแถวแรกสวยๆสวยๆแล้วเปลี่ยนเป็นวายจังหวะนี้คาถามาเปล่าโอ้คาถามาโอ้โหอะไรครับเนี่ย มากันอีก 6K คุณผู้ชม สุดจัดฮะ บอกแล้วไงเป็นเรื่องเลยคาถามา ไปลุยกันต่อคุณผู้ชม โอ้โหมาอีกช็อตนี้ยังไงฮะไหลหรือเปล่า ไหลหรือเปล่าโอ้โหมาทำไมวะเนี่ย อนุบิสฮัลโหล มาทำไมตอนนี้ <laughs> ไปลุยฮะเจ เฮ้ยโอ้โหไม่มีแถว2นี่หว่าอะไรวะเนี่ย โหผมก็หลอนหมดแล้วเนี่ย เบอร์ไปหมดแล้วเนี่ย สวยๆมา10มาแถว3 10มาดิ มาเปลี่ยนเป็น Y โอเคอยู่แล้วช็อตนี้ยังไงเจเต็มแผงมาดิครับโอ้โหคุณผู้ชม 10K หวานเจี๊ยบช็อตนี้ โอ้โหรู้เรื่องฮะโอ้โหรอบสุดท้ายพอดีเลยเนี่ยคุณผู้ชม โอ้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ไม่ต้องไปต่อเลยดีกว่ามั้งเนี่ย เอาไงต่อดีคุณผู้ชมจะไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะ เฮ้ยหรือจะไปดูเกมใหม่เล่นวะคุณผู้ชมก็ เอาเป็นว่าใครอยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะไล่อ่านแล้วผมก็จะจัดให้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าไม่ไปต่อแล้วกันขออนุญาตพอแค่นี้นะครับหวานเจี๊ยบละ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ไปก็เป็นว่าฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย